ขอสอบถามหน่อยทำไมวงการบันเทิง นักร้องนักแสดงต่างๆ ทั้งเมื่อก่อนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นลูกครึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่เป็นลูกครึ่งนะ ในทุกประเทศเนี่ยไม่ได้เป็นลูกครึ่ง แต่ว่าความเป็นลูกผสมเนี่ยมันทำให้มีความแตกต่างใน skin complexion ที่ปรากฏว่าพอออกมาแล้วมันมีความพอดีอย่างงดงาม คือมนุษย์เนี่ยบางทีเนี่ยแล้วแต่รสนิยม แต่ว่ามนุษย์โดย mass ส่วนใหญ่เนี่ยชอบในสิ่งที่ปกติเนี่ยอาจจะหาได้ยาก เพราะฉะนั้นในสิ่งที่หาได้ยากมันเป็นสิ่งที่ผู้ชมต้องการที่จะเห็น แต่ว่าจริงแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยถ้าคุณสังเกตดูคนซึ่งผสมหลากหลายชาติพันธุ์ มันเกิดกระบวนการซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ยมีการผสมผสานของคุณสมบัติลักษณะต่างๆ ทั้งใน skin complexion และบนใบหน้า จนทำให้คนซึ่งเป็นลูกครึ่งเนี่ยปรากฏว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะมีทั้งใบหน้าและผิวพรรณที่แตกต่างในแบบที่มีความได้เปรียบและมีความงดงามยิ่งกว่า มันคือ diversification of gene pool คอนเซปต์ในที่นี้คือมันตรงกันข้ามกับการที่สมมุติว่าคุณจะสร้างทายาทจากผู้ซึ่งมี bloodline ซึ่งใกล้เคียง นั่นคือสิ่งที่โคตรไม่ work เลย แล้วก็ไม่ดีต่อการผลิต offspring ที่มีคุณภาพ วันนี้ผมไปลึกมากนะ แต่ issue ก็คือว่าในเมื่อคุณกระจายคุณ diversify gene pool เนี่ยคุณภาพย่อมมีโอกาสที่จะสูงยิ่งขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้นอกเหนือจากประเด็นที่ว่ามีการผสมผสานจนออกมาแล้วในที่สุดแล้ว ทั้งสีผิว และทั้งรูปร่างหน้าตามีโอกาสที่จะเป็นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเหนือไปกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ถ้าเกิดในที่สุดแล้วเนี่ยคุณสืบสายพันธุ์เฉพาะในกลุ่มคนซึ่งอยู่ในชาติพันธุ์เดียวกันเขาเรียกว่ามันมี potential gene pool advantage มันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างมากที่เอาจริง ๆ แล้วไปมาเนี่ยทำไมถึงเวลาเนี่ยผู้ซึ่งเป็นลูกครึ่งเป็นไฮบริดจากหลายชาติพันธุ์ผสมผสานออกมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่า biological advantage เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติต้องการให้สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเสริฐหรือสัตว์เดรัจฉานกระจาย gene pool ในการผลิต offspring เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้คือลิซ่าโบเนลิซ่าโบเนเป็นศิลปิน แล้วก็เป็นดารานักแสดงซึ่งมีทั้งบิดามารดา ซึ่งเป็นเชื้อสายแอฟริกัน แล้วก็เชื้อสายคอเคเชียนยุโรป เธอเองเธอเติบโตมาในแวดวงการแสดง เธอเล่น Different Stroke นะฮะ แล้วก็เล่น Cosby Show นะฮะ ลิซ่าโบเนเนี่ยแต่งงานกับเลนนี่คราวิตส์นะฮะ แล้วลูกสาวเนี่ยโซอีคราวิตส์คุณคิดว่ามนุษย์ผู้ชม คุณดูหนังอ่ะคุณดูละครเนี่ยผู้ชมเนี่ย mass audience เนี่ย plebeians ทั่วไปเนี่ยเวลาดูอ่ะคุณจะดูแล้วคุณจะชอบในสิ่งที่สุดโต่ง คนที่ผิวขาวมากๆ หรือดำมากๆ หรือคุณคิดว่ามนุษย์ที่เป็น mass plebeians ทั่วไปเนี่ยที่นั่งอยู่ในโคลิซิโอในกรุงโรม แล้วก็นั่งไชโยโห่ร้องกับ gladiator เนี่ยที่ฆ่ากันเนี่ยคุณคิดว่ามนุษย์เนี่ยอยากเห็นคนซึ่งมีผิวพรรณแบบนี้ไหม ที่ผสมผสานออกมา เชื้อสายแอฟริกัน เชื้อสายคอเคเชียน เชื้อสายยุโรปเผลอๆมีฮิสแปนิกผสมผสานออกมา แล้วคุณดู skin complexion ของผู้หญิงคนนี้ และคุณดูโครงสร้างใบหน้าทำไมผมยกตัวอย่างผู้หญิงคนนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วปรากฏการณ์ที่ว่าลูกครึ่งแล้วออกมาหน้าตาดีอ่ะแล้วเข้าวงการบันเทิงแล้วเป็นที่ยอมรับแล้วก็มีผู้ชม ซึ่งรู้สึกว่าสวยสดงดงามแล้วก็หล่อเหลาเนี่ยปรากฏการณ์นี้มันไม่ใช่ปรากฏการณ์เฉพาะประเทศไทย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะแทบจะทั้งฮอลลีวูดตั้งแต่วงการการเดินแบบ ยันดนตรีนักร้องไปจนถึงนักแสดงเนี่ยเต็มไปด้วยลูกครึ่งฮะทั้งครึ่งทั้งเสี้ยวทุกอย่าง เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อ diversify gene pool และมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และมี mix ของ skin complexion ที่ complex เช่นนี้ มนุษย์นั้นสร้างความได้เปรียบทางชีวภาพในการหาคู่สมรสเพื่อที่จะผลิตทายาทต่อไป ด้วยวิธีการนี้เมื่อมีความหลากหลายชาติพันธุ์มากยิ่งขึ้น และเมื่อเกิดปรากฏการณ์ diversification of gene pool interethnic marriages interracial marriages ทั้งหมดนี้นำมาสู่ผู้ซึ่งมีความได้เปรียบในการหาคู่ฮะมันเป็นความเป็นจริงทางชีวภาพตามทฤษฎี natural selection มันคือโลกแห่งดาร์วิเนียนนะฮะ ความสวยงามที่คุณได้มานั้นสร้างความได้เปรียบในการหาคู่ และความได้เปรียบในการหาคู่ที่คุณได้มา ก็ได้มาเพราะว่าบุพการีของคุณนั้นได้มีความพร้อมที่จะกระจาย gene pool We're going very deep แต่ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องเดียวกันหมด คุณเข้าใจผมเปล่า Philosophically การกระจาย gene pool มันทำให้ bloodline เข้มแข็งขึ้น bloodline เข้มแข็งขึ้นเปิดโอกาสให้ผู้ซึ่งเป็นทายาทของการกระจาย gene pool เนี่ยหาคู่ที่จะ mate และก็มีทายาทที่มีคุณภาพของสายพันธุ์ DNA นั้นสายเลือด bloodline ที่แข็งแกร่งขึ้น Diversification of gene pool strengthens the bloodline physically and mentally ขอบคุณมากสำหรับคำถามนี้ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดที่พูด คือมันน่าสนใจมากว่าตอนที่ผมเรียนวิชารัฐศาสตร์ที่วิสคอนซินเนี่ยหนึ่งในวิชาที่ผมวิ่งไปเรียนด้วยคือ geology geology เนี่ยมันมีหลายประเด็นซึ่งครอบคลุมเรื่องราวเกี่ยวกับการกระจายความเสี่ยงในการผลิต offspring สำหรับสัตว์ และการกระจายความเสี่ยงในการผลิต offspring สำหรับสัตว์เนี่ยในที่สุดอะมันเป็นการแสวงหาสิ่งที่เพิ่มโอกาสที่ทายาทจะมีความแข็งแกร่งในมูลค่าทาง DNA นะฮะมันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาศักยภาพของสายเลือดให้มีคุณภาพให้อยู่ยงคงกระพันต่อไปนะเพราะฉะนั้น Bloodline ต้อง diversify gene pool อ่ะคราวนี้คุณคิดว่า Zoe Kravitz เนี่ยซึ่งก็คือลูกครึ่ง Lisa Bonet แล้วก็ Lenny Kravitz เธอสวยสดงดงามแบบนี้เธอคือลูกครึ่ง ผิวพรรณดีมาก หุ่นสวยเซ็กซี่ jawline perfect เธอได้ความได้เปรียบในการหาคู่ควง ซึ่งจะมีโอกาสในการผลิตทายาทไหมในการผลิต offspring ไหม การที่พ่อแม่ของเธอ diversify gene pool และผลิตเธอออกมา และเธอมีความดึงดูดต่อเพศตรงข้าม จนในที่สุดทำให้เธอสามารถได้แฟนและคบกันนานเกือบที่จะมีลูกกันอย่างเช่น Channing Tatum เนี่ยความได้เปรียบนั้นมันสะท้อนออกมา จากความที่เธอสามารถดึงดูดคู่รักที่คบกันอย่างยาวนานอย่าง Channing Tatum ได้ ล่าสุด Zoe Kravitz เป็นแฟนกับ Harry Styles Harry freaking Styles แต่ในมุมที่ผมนำเสนอในวันนี้คนนี้ได้ Harry Styles เพราะพ่อแม่ของเธอ diversify gene pool มันไม่ใช่เป็นความบังเอิญหรอกที่มนุษย์เนี่ยเห็นในสิ่งที่แตกต่างแล้วมีความรู้สึกดึงดูด เพราะมนุษย์เนี่ยถูกโน้มน้าวให้ต้องการกระจายยีนของตนเองให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในรุ่นทายาทมันความต้องการที่จะกระจาย gene pool เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็น incentive แรงโน้มน้าวทางธรรมชาติ เดี๋ยววันหลังเราพูดเรื่อง diversification และ gene pool อีก เพราะมันมีหลักการนักวิทยาศาสตร์อีกเยอะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาผสมผสานกับประเด็นทางการเมืองที่พูด แต่เมื่อผมไม่เคยอยากแตะเรื่องนี้มาก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนหาว่าหาเรื่อง ผมไม่หาเรื่องใครละฮะ ผมมีหน้าที่ให้ความรู้คนเท่าที่ผมสามารถให้ได้ซิดนีย์สวีนีย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ค่อยมีเสน่ห์สักเท่าไหร่ เธอแค่รูปร่างดี แล้วเธอก็เล่นหนังยังไม่ค่อยเก่งพูดง่ายๆคือผมชื่นชมคนซึ่งมี passion จากภายในในการถ่ายทอดอารมณ์ในฐานะนักแสดง ผมชอบคนที่แสดงเก่ง แต่ถ้าคุณรูปร่างหน้าตาดีคุณก็ได้มาครึ่งทาง แต่คุณจะต้องแสดงเก่งด้วย ผมยังมองว่าซิดนีย์สวีนีย์เนี่ยยังแสดงหนังไม่เก่ง เพราะว่าเวลาผมเห็นซิดนีย์สวีนีย์เล่นเรื่องอะไรอ่ะผมยังเห็นซิดนีย์สวีนีย์อยู่ ความที่เธอเนี่ยนำเรือนร่างทรงของเธอ ไม่ใช่ร่างทรงอ่ะทรง สะบึ้มของเธอเนี่ย มาเป็นจุดขายเนี่ยมันโอเคในการได้งานพรีเซนเตอร์และมันโอเคในการได้บทเซ็กซี่อย่าง Anyone But You หรือแม้กระทั่ง Housemaid ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปดูบ่ายวันนี้ แต่ว่าผมยังไม่ buy ซิดนีย์สวีนีย์ในฐานะ actress actor นักแสดง เพราะว่าแม้กระทั่งบทนักมวยที่เธอเล่น ผมยังรู้สึกเลยว่าที่ผมจะดูก็เพราะว่าดูซิดนีย์สวีนีย์ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ซื้อไอเดียของซิดนีย์สวีนีย์ในฐานะนักแสดงซิดนีย์สวีนีย์เปรียบเสมือนดาราช่อง 7 ที่ดังแล้วไม่รับงานละครแล้ว แล้วเป็นแค่พรีเซนเตอร์ แล้วก็เป็นครั้งเป็นคราถ่ายภาพเซ็กซี่โพสต์ในชุดว่ายน้ำผมมองซิดนีย์สวีนีย์แค่นั้นณเวลานี้นะฮะผมยังให้โอกาสซิดนีย์สวีนีย์อยู่ ผมไม่มีปัญหากับคนรูปร่างหน้าตาดี แต่ว่าคุณก็ต้องพิสูจน์ว่าคุณสวมบทบาทจนผมลืมในส่วนนั้นได้ ที่ผมพูดทั้งหมดเรื่อง Baby Fat เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมเองเป็นคนซึ่งไม่ใช่เป็นคนหน้าตาดี กว่าผมจะลากให้ผู้บริหารแต่ละบริษัทที่ผมเคยทำงานให้เนี่ยและผู้บริหารสถานีกว่าผมจะทำให้เขายอมให้ผมอยู่หน้าจอทีวีเนี่ยมันยากมากนะฮะท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนะฮะท่านผู้ชมที่คิดว่าผมมีเส้นได้สิทธิพิเศษไม่มีนะฮะสิทธิพิเศษเนี่ยเขาให้คนที่หน้าตาดี หล่อเหลา มี jawline ผมไม่เคยมี jawline เนี่ยแล้วผมเนี่ยแหละหน้าอ้วน เพราะฉะนั้นเวลาผมอยู่ในโลก ซึ่งจู่ๆเนี่ยสื่อบันเทิงมาบอกว่า เอ้ย มี baby fat สวยเซ็กซี่ได้อ้าวตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อก่อนไม่เคยได้ยินภาษานี้ ไปซ่อมแอร์นะ สวัสดีครับ